วันนี้เราก็อยู่กับ Challenge Bronze ไป Immortal อี พี ที่สองแล้วนะครับ ก็ อย่างที่คุณเห็นนะว่าตัวที่ผมใช้ไต่ rank หลักๆก็เป็นมาจ้านะ <laughs> ไม่น่าจะหลักๆอะน่าจะตัวเดียวเลยอะเพราะผมผมลองตัวอื่นแล้วเว้ยมันมันไม่ไหวอะ ฮีโร่ที่เขาแจกฟรีตัวอื่นอะ ผมลองมาละ มาจ้ามันชัวร์กว่า แล้วก็ เท่าที่ผมไปอ่านคอมเมนต์มาในช่องของผมนะเขาบอกว่า มีปัญหาเรื่อง เอ เอฟ เค กับเล่น เล่นแย่งตำแหน่งกันกับออกของ ออกของผิดบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะแล้วก็ที่เจอในเมนต์ด้วยก็เขาก็บอกว่า จะเป็นการเล่นซ้ำตำแหน่งนะแบบ carry สอง carry สาม mage สอง mage สาม อะไรประมาณเนี้ย ส่วนตัวผมมองว่า มันเป็นเรื่องปกตินะ เพราะ rank นี้ rank นี้เขาไม่ค่อย pick ฮีโร่แบบ ตามตำรา แบบเขาอยากเล่นตัวอะไรเขาก็หยิบกันนะ smurf เจอไม่เยอะนะถ้าเทียบกับ สมัยก่อนถือว่าน้อยเลยแหละ มันมันมีไหมมันมีเว้ย ผมเล่นไป จาก Bronze ถึง Diamond ผมเล่นไปประมาณสี่สิบสี่ตาใช่ไหม ผมเจอ smurf อะ น่าจะสิบกว่าตาเองมั้ง คือแต่ก่อนมันเกือบทุกตาตอนนี้มันถือว่าน้อยนะถ้าถามผม ถือว่าดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็ ถ้าพูดถึงฮีโร่ที่เล่นคุณอยากแบก rank ล่างๆเวลามีคน เอ เอฟ เค หรือว่าเจอ smurf อะไร ฮีโร่ที่ผมแนะนำก็ ต้องมีความสามารถในการทำ wave ทั้งต้นเกมและ late game ต้องมีความสามารถในการล้วงทั้งต้นเกมและ late game ต้องมีความสามารถในการเก็บ object คนเดียวทั้งต้นเกมและ late game มีความสามารถในการตีป้อม แล้วก็ออกของหลายๆแบบ และฮีโร่ที่เข้าเงื่อนไขที่ผมพูดมาแม่งแทบไม่มีเลยเว้ยคุณผู้ชม คือการที่ ROV มีฮีโร่ที่แบบ ไม่สมดุล meta แบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้มันเป็นข้อดีหรือข้อเสียแต่ผมมองว่ามันเป็นข้อเสียแต่ช่างมันเถอะตัวที่ผมพูดมาเนี่ย ไอ้สามสี่ข้อที่ผมพูดมาเมื่อกี้ไอ้ตัวที่ทำแบบนั้นได้อะ จะมีมาจ้ากับซีเนเทียเว้ยแต่ผมอะ ไม่ค่อยถนัดซีเนเทียก็เลยใช้มาจ้าหลักๆนะ คือการที่คุณต้องการที่จะแบกอะ คนที่ เอ เอฟ เค หรือไม่พวก smurf อะเจอพวก smurf คุณอยากแบบอยากสู้ให้ได้อะ คุณต้องหยิบตัวที่ไม่โคตรโกงเลยเว้ยไม่ใช่หยิบตามใจฉันนะ มันไม่ไหวนะเว้ยหยิบตามใจฉันนะ แล้วก็เรื่องของ item อะ ผมมองว่า ไกอาแม่งโคตรโกงเลยว่ะเวลาตายที่เจอเวทสองตัวสามตัว แม่งแบบโกงมากเลยอะ ไกอาเล่นคู่กับคาถาเวทแวมไพร์อะรีอาเบซิ่งอะ เลือดมาจ้ามันไม่ลดเลยนะเว้ยผมไปลองมาแล้วอะถึงถึงโดนตัดเลือดอะ โกงแบบมันโกงเกินอะรอรอผมว่ามัน nerf แน่นอนอะรอมัน nerf เลย ไม่ต้องห่วงกับทุกคนมันมันได้ nerf แน่นอนอะไอเทียมันมันเวอร์เกินอะ ไอ้สร้อยเขียวก็ออกได้นะเอาจริงถ้าเจอ ถ้าเจอแบบพวก กายภาพสองตัวสามตัวเวทสองตัวสามตัวไกอากับสร้อยเขียวเนี่ยน่าจะออกได้แทบทุกตาถ้าถามผมมันมีทั้งกันเวทกันกายภาพ ไอ้สร้อยเขียวอะออกได้ทุกตาเว้ยแต่ไกอาเวทมันต้องเยอะหน่อยถึงจะออกคุ้ม ฮีโร่ที่ผม ฮีโร่ที่ผมไม่ชอบมากที่สุดในใน rank ที่เจอที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแวนนะ แวนที่แบบ แวนที่แบบเกมเกมมันไหลอะ ฆ่าไปสิบยี่สิบตัวมันเกิดเกินอะบางทีผมล้วงไม่ไหว แล้วก็พลังแฝงที่ผมไม่ชอบที่สุดเวลาเจอนะ rank ล่างๆอะ คือไอหุ่นยนต์อะที่มันดัน wave อะ ไอ้นั่นอะจบบ้านยากมากเลย คือไม่ไม่ได้บอกว่าชนะชนะชนะยากนะมันมันแบบมันเพิ่มเวลาในการจบบ้านอะแบบปกติผมจะปิดเกมได้ภายในสิบนาทีสิบสองนาทีใช่ไหม เราก็ต้องปิดเกมนานขึ้นเพราะว่า wave ฝั่งตรงข้ามมันไหลเข้าบ้านเราไม่หยุดอะเพราะมันมีหุ่นยนต์อะ ไอ้หุ่นยนต์นี่โกงมากเลยนะ แบบถ้าถ้าคุณแบบทีมคุณมีฮีโร่ late game เยอะๆอะแล้วคุณแบบ skill play คุณไม่ได้สูงมากผมว่าการเอาพลังแฝงหุ่นยนต์มามันช่วยทีมได้เยอะเลย tank tank rank ล่างๆที่เก่งสำหรับผมก็ ยิมเน็ตกับโตโร่นะที่เห็นเห็นบ่อย ถ้าสเมิร์ฟกดมาสองคนสามคนแท้งที่เก่งมากๆก็จะเป็นแก๊กกับนาตาย่าแก๊กแวน อืม แต่แรงล่างๆอ่ะจะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเขาอ่ะ ขยันไฟไป พอขยันไฟแล้วอ่ะ wave มันชอบตก และถึงขยันไฟแล้ว wave ไม่ตกอ่ะก็ไม่เอา object กันทำให้ปิดบ้านเขายากเว้ยไม่เอา Dark Slayer ไม่เอา Abyssal Dragon ผมถึงบอกไงว่าต้องเอาตัวละครที่มันมีความสามารถในการเก็บ object คนเดียวได้มีความสามารถในการแยกดันมีความสามารถในการล้วงมันต้องทำได้ทุกอย่างอ่ะเอาง่ายๆ ไม่งั้นมันแบกไม่ไหวจริง เนี่ยบางตาผมเจอทั้งอาร์เตอร์ทั้งอารัมอ่ะ แบบโอ้ลำบากลำบนจัดอ่ะ อืม เออใครอยากจะเม้นอะไรก็มาเม้นได้นะแต่อย่าเลือนนะ ในในช่องผมอ่ะผมขอร้องเลย แม่งเดี๋ยว YouTube แม่งแบนกูอีกไอ้เหี้ย แล้วก็ เออ ผมอ่ะ จะทำเกมเพิ่มไหมเป็น เอ็ม แอล บี บี กับ พวกเปส แล้วก็ไม่ครับ เดี๋ยวรอว่างๆกัน คลิปนี้ขอสัก สามสิบไลค์ไป สามสิบไลค์สี่สิบไลค์ขอผู้ติดตามเพิ่มก็ได้เหมือนเดิมนะไม่ขออะไรมากไลค์แชร์ sub แค่นั้นแหละ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ เออจะว่าไป rank ล่างๆอ่ะผมเห็นคนหยิบช้างเยอะอยู่นะ แบบว่า มัน <laughs> ไม่รู้สิมันดูไม่ค่อยมี impact ต่อเกมเท่าไหร่ถ้าถามผมอะ ตัวที่ผมกลัวจริงๆเวลาเจออะแท้งอะใน rank นี้นะ น่าจะเป็น มีหน้าโตโร่ยิปเน็ตอะ โดยเฉพาะยิปเน็ตนี่ เคลียร์ creep ไปด้วยค่อนข้างโกงเลยแหละ fighter ที่เก่งขึ้นใน patch เนี่ยพอเขาปรับไกอากับพวก หมัดไอหมัดอะ ไอที่เลือดต่ำกว่าเท่าไหร่แล้วมีดูดเลือดกับเกาะ แล้วก็สร้อยใช่ไหมตัวที่เก่งขึ้นอะจะมีเฟอร์เรน มี ทาร่ามีน่า คิวก็อต ไอพวกตัวมีดูดเลือดมันเก่งขึ้นหมดเลยนะที่เป็น fighter กับแทงอะ ผมว่าสร้อยเขียวมันไม่เหมาะกับการออกกับพวก assassin มัน มันไอพวกตัวยืนตีอ่ะยืนยืน trade ยืนแลกอ่ะ ออกคุ้มหมดเลย ไอที่มีดูดเลือดอ่ะ รู้สึกว่าแผ่นเนี้ยพวก assassin อ่ะบิวของแบบ fighter ได้ด้วยนะพอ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 ไกอาปรับมาแบบนี้แล้ว ผมเห็นช่อง YouTube บางช่องเขาแบบ assassin ออกกึ่งแท้งอ่ะแล้วมันแล้วมันยืนนานจัดเลย แต่ว่ามันก็ได้ได้แค่บางตัวนะพวก assassin ที่มันบิวแทงได้ มันไม่ได้ทำเนี่ยทำได้ทุกตัว แต่ถ้าถามผมอะแผนเนี้ยตัวที่เก่งสุดคือ fighter เว้ยผมให้ดีกว่าแทงอีกไอ้พวก fighter ดูดเลือดอะแม่งเก่งหมดอะ อันเลนเงี้ย อันเลนนี่ไม่ไหวจะเคลียร์จริงทุกคนผมบอกเลย แม่งตัวอย่างเวอร์ โมทอสก็เก่งขึ้นนะพวกตัวมีดูดเลือดเก่งขึ้นหมดเลยในเกม อาร์ วี อ่ะพอไกอาปรับมาแบบเนี้ยสร้อยเขียวปรับมาแบบเนี้ย เออเออเราก็เก่งขึ้น ผมว่ามันดูลดประสิทธิภาพของ mage ลงไปว่ะซีซั่นนี้นะ เพราะไอเทมกันเวทมันดีขึ้นไงปกติมันก็ดีอยู่แล้วนะไอเทมกันเวทอะแต่ตอนนี้มันดีขึ้นอีกอะ ผมว่าไอ meta ที่สามารถหยิบตัว ตัวอื่นเลนกลางมาเล่นอะพวกมาลอด พวกเอลสุพวก ตัวอะไรวะอาชีอะไรพวกเนี้ยเลนกลางอะ กลับมาเล่นได้แล้วนะถ้าถามผมอะแบบไม่ต้องมีเวทก็ได้ เป็นเป็น damage กายภาพไปเลยเพราะยังไงฝั่งตรงข้ามก็มีโอกาสจะออกไกอาเยอะอยู่ และถึงเขา ถึงเขาไม่ออกไกอาหรือออกไกอาผมมองว่าการหยิบตัวเวทมามัน มัน ไม่รู้ดิมันแล้วแต่ตามั้งผมไม่รู้แต่ถ้าถามผมมันก็แบบ มันไม่ไหวนะเว้ย item กันเวทปรับมาแบบเนี้ยตัวตัวเวทมันตีไม่เข้าอ่ะตีเข้าก็เลือดไม่ลดอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ อี พี หน้าน่าจะเป็นขึ้น Commander นะไม่รู้จะมา อี พี วันไหนผมไม่แน่ใจเหมือนกัน รอชมได้ เนี่ยผมเล่นไปสี่สิบสี่ตามีหนึ่งตาที่ผมกดหนึ่งหนึ่งนะ จากบอลตอนนี้มาถึง Diamond ก็สี่สิบสี่ตา win เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ มาจ้าล้วนๆอ่ะมาจ้าแม่งเอาอยู่จริงลองหยิบตัวอื่นแล้วไม่ไหววะแบกแบกไม่ขึ้น Diamond น่าจะมี pick ban นะถ้าจะไม่ผิด น่าจะต้องหา อัพ rune ตัวอื่นละ อาจจะไม่ได้หยิบแค่มาจ้านะอันนี้ก็งานใน Fastwork นะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปครับ